สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเรื่องของโครงสร้างประโยคในภาษาอังกฤษนะคะ มาทำความรู้จักกับโครงสร้างประโยคในภาษาอังกฤษการ sentence structures นะคะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยประโยคนึงเนี่ยนะคะจะต้องมีภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะคะขึ้นแบ่งออกเป็นภาคประธานกับภาคแสดง ภาคประธานเราจะเรียกว่า subject นะคะ ภาคแสดงก็คือจะเป็น predicate นะคะ ซึ่งไอตัวภาคประธานเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ เป็นพวกแบบคำนามนะคะ เป็นพวก pronoun นะคะคำสรรพนามอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะมาเป็นประธานของประโยคได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพวก phrase ต่างๆ พวกวลีต่างๆนะคะ อาจจะเป็นพวกนามนะคะ Noun phrase ก็ได้ หรือว่า infinitive phrase นะคะ แล้วก็จะเป็นพวก gerund phrase ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ noun phrase เนี่ยก็อาจจะแบบว่าอาจจะเป็นแบบ some เช่นนะคะ some student นะคะ นักเรียนบางคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ some students อย่างนี้ หรือว่าถ้าเกิดเป็นคำนามเนี่ย ก็อาจจะเป็นแบบพูดถึง table อะไรก็ได้อะค่ะ ที่มันเป็นคำนามนะคะ pronoun ก็ I you we they ใช่ไหมคะ แล้วก็ทีนี้มาดูตัววลีนะคะ phrase คือวลีเนี่ยนะคะ มันก็จะแบ่งเป็น noun phrase infinitive phrase หรือว่า gerund phrase นะคะ infinitive เนี่ยก็อย่างเช่นแบบว่า to swim นะคะ คือ infinitive มันจะเป็น verb ใช่ไหมคะ คือ to swim เนี่ยก็จะแปลว่าการว่ายน้ำนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็น gerund phrase เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบ driving นะคะ driving a car การขับรถอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่คือภาคประธาน ทีนี้ภาคแสดงคืออะไรนะคะ ภาคแสดงเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยพวก verb นะคะ จะต้องมี verb คำกริยา มี object อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะคะ แต่ที่หลักๆเนี่ยคือจะต้องมี verb นะคะ object เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ บางประโยคก็มี บางประโยคก็ไม่มี ซึ่ง object เนี่ยจะแบ่งออกเป็น direct object นะคะ คือประธานโดยตรงนะคะ ไอ้กรรมตรงกับ indirect object นะคะ ก็คือกรรมรองนะคะ แล้วก็จะมีตัว complement นะคะ complement เนี่ยคือส่วนเติมเต็มนะคะ ส่วนเติมเต็มก็อาจจะแบบมาส่วนเติมเต็มของประโยคที่มาขยายประธานก็ได้ หรือว่ามาขยายกริยาก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ ตัวเนี้ยพวกเนี้ยมันจะอยู่ในภาคแสดงนะคะ ทีนี้นะคะมาดู 2 ประโยคนี้นะคะ เรามาหาตัวภาคประธานกับภาคแสดงกันนะคะ ประโยคที่ 1 นะคะคือ what I told you is really important นะคะ สิ่งที่ฉันบอกคุณไปเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ อันไหนคือประธานของประโยคคะ แล้วก็อันไหนคือภาคแสดงคะ ประธานภาคประธานของประโยคนะคะ คือจะเป็นอันนี้เลยนะคะ what I told you ตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่เป็น subject ส่วน is really important ตัวนี้นะคะ คือจะเป็นภาคแสดงนะคะ ประโยคที่ 2 นะคะ my younger brother Study English every day นะคะ น้องชายของฉันเนี่ยนะคะ ก็คือเรียนภาษาอังกฤษทุกวันเลยนะคะ อันไหนคือประธานของประโยคคะ ภาคประธานของประโยคเนี่ยคือ my younger brother นะคะ จะทำหน้าที่เป็นประธาน ส่วนภาคแสดงนะคะคือ study English every day นะคะ พวกนี้จะเป็นภาคแสดงนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะพอแยกออกแล้วนะคะว่าประธานมีลักษณะยังไงนะคะ ภาคแสดงมีลักษณะยังไง ซึ่งประธานเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแค่คำเดียวนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ I you we they นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เป็นแบบคำหนึ่งคำ มันอาจจะเป็นในลักษณะของวลีนะคะ หรือว่าเป็นอนุประโยคแบบนี้ก็ได้นะคะ